18บวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ก็พบกับ Nookkie Pretty กระเทยช่างฝันแล้ว
ไอ้แถมอย่านวดไม่ได้
แล้วก็คุณแม่เทพนะคะ แล้วกับน้องแชมปี้นะคะ เราเช้านี้เราก็มากินข้าวอะค่ะ ซื้อพวกน้ำตก
ใช่ข้าวก็เงินกูซื้ออะไรอะไรก็เงินกูเคยไหม
ซื้ อน้ำตกแล้ววันนี้พี่ก็ได้ครีมมาแล้วก็จะมาให้คุณแม่ได้ใช้นะคะ
มันก็พูดแต่ปากแหละ
อืม
แม่หิวไหมคะ ฉันซื้อมาให้กินแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
จ้าโอ้ยเฮียโอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย
นี่ค่ะ คุณแม่ก็ตอนนี้ก็ขากำลังจะหายแล้วนะคะ
หายพ่อมึงเลยดำขึ้นแล้วน่ะ
<laughs> ก็ช่วงนี้พี่อาจจะดูโทรมนิดนึงอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าพี่ต้องดูแลแม่ทุกวันเลย
โอ้โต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  ไปไกลตีนหน่อย
<laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ลากันไปก่อนนะคะยังไงก็เดี๋ยวเราเจอคลิปกับคุณแม่ใหม่แน่ๆค่ะ
โอเค bye bye อย่าเชื่อมากนะลูกนะ
โอเคค่ะ ดูสีหน้าพี่ดูขอบตาค้ำมากเพราะพี่ต้องตื่นดูแลแม่ทุกวัน
โถยตอแหลเอ้ยโถยตอแหลเอ้ย
ก็อย่าลืมบอกรักแม่อย่างที่พี่นุกกี้ทำนะคะ
ไม่ต้องมารักกู
โอเคค่ะ คุณแม่คะเจ็บไหมคะเดี๋ยวนุกช่วยค่ะ คุณแม่คะร้อนไหมคะเดี๋ยวนุกพัดให้ค่ะ
เจ็บผี
ค่ะ
เจ็บผี
โอเคค่ะ โอเคค่ะจึ๊บ หายปวดยังคะ
หายแล้ว
โอเคค่ะ คุณแม่ค่ะ
ลูกนวดหีให้หายเลย
<laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่ บ๊ายบาย